หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้เยอะแยะเลยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ อีกรอบนึง มองไม่เห็นเลยมันไปโน่นละ สวัสดีค่ะกัน วันนี้มา เดิน DIY ไปไปเร็วเราไปดูอะไรกัน
อืมกางเกงมันจะหลุด
เก่งมันจะหลุดด้วย น้องซินจะพามาดูของเล่นใน DIY ไปเราตามไปดูกัน ของเล่นเต็มเลยวันนี้อุ้ย มีอะไรด้วย
อันนี้มันเป็นน้ำเหรอ
อ๋อ มันเป็นอะไรนะสกุชชี่เหรอ นุ่มๆอันนี้ตัวอะไรอะลูก อุ้ยมีมะเขืออันนี้อะไรสตรอเบอรี่อันนี้สตรอเบอรี่
เหมือน เหมือนในเซเว่นเลยอะ
เหรอเซเว่นก็มีขายเหรอแต่นี่มันสามสิบเจ็ดบาทนะลูก
เหมือนของในเซเว่น
น่ารัก น้องซินทุเรียนน่ารัก
อันนี้ อันนี้
คีบ คีบเร็วๆใส่ใส่เย้ได้มาแล้วอ่ะเรามาดูของเล่นกัน เต็มเลยค่ะนี่
ไหน อันนี้ปืนฉีดน้ำเหรอ
นี่อยู่กับน้องซินนะ น้องหน้าตาน่ากลัวมากเลย นี่น้องซินน้องถูกจับขังอยู่ในกระเป๋า นี่มี baby
มีกระต่ายกินแครอทงามๆด้วย
baby อยู่ baby อยู่ในเตียงด้วยน้องอยู่ในเตียงน่ารักเลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ เอลซ่า
เอลซ่า
พวงกุญแจ
พวงกุญแจเอลซ่า น้องซินเนี่ยเขาลดราคาโบน่ารักมาก ถุงพลาสติก
มิกกี้เมาส์
โอ้กิฟ กิฟน่ารักมากเลยฮะ
พัสดุที่มันทำใหญ่ๆได้
ใช่เหรอ
อืมเนี่ย
อันเท่าไหร่ ไปดูซิอันเท่าไหร่ฟองสบู่
สี่สิบห้า แพงอ่ะ
สี่สิบห้าโอ้สี่สิบห้าบาทเป็นคิตตี้
เอาแบบนี้ไหม
เอาสีอะไร อันนี้ยี่สิบเอ็ดบาท นี่ก็อันใหญ่นี่ นี่อันนี้อันใหญ่ยี่สิบเอ็ดบาท
เอา เอานี้
มีสีชมพูด้วย น้องซีนดูเลือกสีอะไร
ชอบสีแดงอ่ะ
เออสีแดงก็เอาไป
สีแดงมันมีในในสายรุ้งอ่ะ
อืม
อันนี้คือ อะไรอ่ะ
น้องซีน
อ๋อป่อง
แงบแงบ แงบแงบ
<laughs>
กระเด้งใส่หน้าเลยแงบแงบ
อ๋อ มันมันก็เป็น
มันก็เป็นฟองสบู่เหมือนกัน
พัดลมฟองสบู่
โอ้โห
ทำ
อันนี้ก็ฟองสบู่นะเนี่ยจุ่มแล้วก็เป่า
พัดลม อันนี้ก็ฟองสบู่
โอ้ฟองสบู่เพียบเลย ขี้ออกมา
มีตุ๊ดแล้วก็มีตุ๊ดแล้วก็มีตุ๊ดแล้วก็
อันนี้รถคันเล็กๆโอ้นี่สัตว์เต็มเลย
อยู่ไหนอ่ะ
มาอยู่นี่อ่ะ ไปหาลูกแก้ว
ใกล้
หาลูกแก้วให้พี่เซียน
ใกล้วัน ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมหมามานี่ หัวใจเอาแบบนี้ไหม
เป็ดเต็มเลย
เอาหัวใจแบบนี้ไหม
โอ้ยเขาไม่ได้แปะหัวใจแบบนั้นกันลูกหูหัวใจกากเพชรเลยเหรอ
เออ
เขาแปะหัวใจพลาสติกเอธรรมดากัน มีไหมล่ะ หัวใจธรรมดา
ไม่มี
ไม่รู้ค่ะ
มีแต่เยี่ยมอ่ะ
ไปหาลูกแก้วให้พี่เซียนซิมันอยู่ตรงไหน
มีแต่สอยักษ์ด้วย
อันนี้ดาบเพียบเลย อันนี้ อันนี้ที่ขุดที่ขุด
ให้ทายว่าอันนี้ไข่อะไร
ไข่อะไรไม่รู้อ่ะ
เนี่ยดูก่อน
ไม่รู้อ่ะ ปี้ปุงปี้ปุง
มาโพนี่
มาวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกัน แฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย อ่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพามาเที่ยวใหม่นะคะ